สสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน และของที่เป็นบริวาร
นี่นะครับหลวงพ่อโตแห่งวัดหลักสี่นะครับ
ทั้งหลายเหล่านี้
กิโลกระทุ่มแบน
แด่พระภิกษุสงฆ์
จังหวัดสมุทรสาคร
ขอพระภิกษุสงฆ์
เป็นพระโบราณนะครับหลายร้อยปีนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ
โปรดรับ เครื่องสังฆทาน และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
นะครับนี่ก็คือ พระพุทธรูปที่เก่าแก่นะครับท่านผู้ชม ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
เจ้าแม่กวนอิม
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ นติอายุวันโนสุขัง พารังบุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรภพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะกัสสหัสสานิพุทธจารปริเขเต ราคันตุสุราคันตุภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภ วันตุเต
นี่นะครับหลวงปู่โตหรือหลวงพ่อโตแห่งวัดหลักสี่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะเป็นพระปางโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในย่านนี้ ท่านผู้ชมไม่ไม่รู้ว่าเคยมาไหว้กันหรือเปล่านะครับอยู่ที่เขตอยู่ริมแม่น้ำนี่แหละนะครับ ที่สัญจรไปมาจาก อำเภอดำเนินสะดวกนะครับบ้านแพ้วแล้วก็จะไปถึงนู่นเลย สมุทรสาคร หรืออัมพวานู่นเลยนะครับ
สมควรที่จะมีเหมือนเขาไหม ถ้าลูกคิดได้ ลูกก็จะเห็นคุณค่าของเงินทอง จึงทำให้ลูกสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในเร็ววัน ขอให้ลูกคิดดูดีๆก่อนที่จะใช้เงินใช้ทอง
พนมมือว่าตามพร้อมกันนะโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับอยู่วัดหลักสี่นะครับหลวงพ่อโตนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในย่านนี้ก็ว่าได้นะครับชาวอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครและเขตใกล้เคียงนครปฐมต่างๆเนี่ย
อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
นับถือกันมากนะครับ
โอโณชยามะ
ในเมื่องานประจำปีเฉลิมฉลองที่วัดนี้นะครับหรือวัดหลักสี่หรือวัดหลวงพ่อโตเนี่ยนะฮะจะมี
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
คึกคักมากมีมหรสพตางๆครบเลยนะครับที่ขาดไม่ได้
อิมานิ่ สังฆทานานิ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีครบเลยนะครับเคยมียังไงเคยจัดไงจะจัดอย่างนั้นนะครับ
สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ เครื่องสังฆทาน และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
นี่เป็นรูปนะฮะรูปหล่อนะครับ
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
หลวงปู่โตนะฮะ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เรียกว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง
มีคุณบิดามารดาเป็นต้น
อำเภอนี้จังหวัดนี้นะครับท่านผู้ชม
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
สาธุ นี่ครับบริเวณวัดนะครับหลวงพ่อโตหลักสี่จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม
ก็เป็นคำนึงถึงกัน จะเป็นคำนึงถึงพื้นเพรูปร่าง หรือความประพฤติของเขาก็เหมือนกัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขัง ภาลังบุรพารสมิพระพุทธคุณังบุรพารสมิพระธรรมเมตังบุรพารสมิพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวัชชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัชชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภัง
ด้านหน้าวัดจะอยู่ที่ ริมแม่น้ำนะครับแม่กลอง อัมพวาดำเนินสะดวกครับ
ภวันตุเต
แล้วก็บ้านแพ้วนะครับ
รักขันตุ
ที่สัญจรทางเรือทางนี้นะฮะ
สุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัว เสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะทัสสหัสสานิพุทธจารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต